ครับประเด็นแรกครับประเด็นกรณีที่นายอรรถพรพลบุตรสสพรรคเพชรบุรี รองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ ได้ออกมาแถลงข่าว เรื่องเตือนให้ประชาชนเตรียมรับมือกับวิกฤตการเมืองรอบใหม่ที่จะเกิดขึ้นภายใน6 เดือน ซึ่ง นายอรรถพร ได้ กล่าวหา รัฐบาลพรรคเพื่อไทยว่าจะใช้อำนาจเกินขอบเขตเพื่อประโยชน์ของพันตำรวจโททักษิณจนเกินกว่าที่สังคมจะรับได้รวมถึงการขอพระราชทานอภัยโทษการรื้อฟื้นที่ดินรัชดาและสำคัญ การโยกย้ายข้าราชการที่ไม่เป็นธรรม นี่คือสิ่งที่ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์กำลังกล่าวหา พรรคเพื่อไทยรวมถึงรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยซึ่งเราขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงใดๆสิ่งที่นายอรรถพรพลบุตร น่าจะใช้จินตนาการและนึกไปเอง แล้วมากล่าวหาว่ารัฐบาลของพรรคเพื่อไทย และ จะดำเนินการลักษณะทำให้เกิดวิกฤตทางการเมืองนั้น ขณะนี้ รัฐบาลบริหารมาได้แค่20 วัน ก็เห็นว่า ท่านนายกยิ่งลักษณ์ และคณะรัฐมนตรีชุดนี้ ก็ได้ดำเนินการกล้าตัดสินใจ ในการกระทำการบริหารการแผ่นดินหลายเรื่อง เช่นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนรวมทั้งลดค่าขนส่งโดยลดราคาน้ำมัน ลิตรละ3 บาทถึง8 บาททั้งน้ำมันดีเซลเบนซินทั้ง9 91และ95รวมถึงน้ำมันอื่นๆเนี่ย สะท้อนเห็นว่ารัฐบาลนายอภิสิทธิ์บริหารมา2 ปีกว่ายังไม่กล้าดำเนินการแต่รัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ดำเนินการเรื่องนี้ เพียงบริหารได้แค่20 วันก็ดำเนินการแล้ว รวมถึงเรื่องที่2ที่เห็นว่าวันนี้ ปัญหาที่หมักหมม จากนอกจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นที่รัฐบาลชุดของพรรคเพื่อไทยเนี่ยดำเนินการเนี่ย ก็พยายามลดราคาน้ำลดการเก็บภาษีเข้ากองทุนน้ำมันหรือลดราคาน้ำมันเนี่ยก็ยังมีการแก้ปัญหา ในเรื่องที่2ที่เป็นรูปธรรม ก็คือการชูเป็นวาระแห่งชาติใน1 ปี เพื่อลุยปราบปรามยาเสพติดซึ่งเมื่อวานนี้ ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ก็ได้เรียกประชุม หน่วยงานรวมทั้งผบ.เหล่าทัพ และหน่วยงานข้าราชการต่างๆเนี่ย ทั้งฝ่ายข้าราชการพลเรือน ฝ่ายข้าราชการทหารตำรวจที่จะบูรณาการในลักษณะที่ต้องการให้ เป็นวาระแห่งชาติในการปราบปรามยาเสพติดทั้งที่ผ่านมา2 ปีกว่า ยาเสพติดที่หมักหมม และรุนแรงเพิ่มขึ้น ในยุครัฐบาลนายอภิสิทธิ์ก็ไม่ดำเนินการให้เป็นลักษณะที่เป็นรูปธรรมแต่วันนี้20 วันเท่านั้น ที่รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ดำเนินการในเรื่องนี้ นี่คือสิ่งที่ เป็นการสะท้อนเรื่องที่3ครับ เป็นการแก้ปัญหา ในการที่พี่น้องประสบอุทกภัยแล้วเดือดร้อนขณะนี้เนี่ย ร่วม16จังหวัดนะครับทั้งพื้นที่ในภาคเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งพื้นที่ ภาคอีสานบางส่วนเนี่ย ซึ่งขณะนี้ มีผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมด80รายสูญหายอีก6ราย ซึ่งขณะนี้ รัฐบาลเองก็ไม่นิ่งนอนใจท่านนายกยิ่งลักษณ์ครับก็มีการลงพื้นที่แล้วทำหน้าที่อย่างรวดเร็ว ขนาดเป็นผู้หญิงนะครับ คนแรกในประวัติศาสตร์ที่เป็นนายกแต่ทำงานไม่แพ้ผู้ชายอกสามศอก นี่คือการบริหารลักษณะที่ เขาเรียกว่ามาบริหารบ้านเมืองไม่ใช่มาบริหารการเมือง แล้วไป ใช้การเมืองเนี่ย ลักษณะเหมือน ติติงหรือไปด่าใครรายวัน แล้วสิ่งที่นาย อรรถพรพลบุตร กล่าวหา ยิ่งเป็นสิ่งที่ ดูแล้วเป็นอคติและเป็นการดิสเครดิต โดยกล่าวหาว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ เป็นลักษณะเพียงหุ่นโชว์ที่แสดงบทบาทไปตามบทที่ถูกกำหนดในแต่ละวัน นี่คือลักษณะว่านายกเหมือนนางแบบ และโชว์หุ่นวันๆเห็นไหมครับ20 วันของนายกยิ่งลักษณ์ทำงานน่าจะมากกว่า รัฐบาลนายอภิสิทธิ์มา2 ปีกว่า การแก้ปัญหาต่างๆเริ่มเป็นรูปธรรมนะครับเพราะขณะนี้ผมจึงอยากเรียกร้องว่า ให้นายอรรถพรพลบุตรรวมทั้งสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ที่พยายาม เอาเรื่อง ในการกล่าวหาเนี่ยเป็นแค่เกมการเมืองให้หันมาทำหน้าที่ เป็นฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลอย่างสร้างสรรค์ลักษณะที่กล่าวหาว่านายกยิ่งลักษณ์ เป็นแค่เพียงหุ่นโชว์ที่แสดงบทบาทเนี่ยเป็นการไม่ให้เกียรติสุภาพสตรีไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษ นี่คือการค้านไม่สร้างสรรค์นะครับ หวังแค่เกมการเมืองและหวังเอาชนะรัฐบาลโดยการทำลาย คะแนนเสียง ว่าทำอย่างไรก็ได้ โดยน่าจะผมก็ คาดการณ์ว่าสิ่งที่สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ เตือนออกมาเตือนว่า6 เดือนเนี่ยที่การเมืองจะวิกฤตเนี่ย ผมมองว่าเรื่องนี้ น่าจะมีแผนในการที่จะล้มรัฐบาลอะไรสักอย่างที่วันนี้ก็เห็นแล้วว่า มีการพูดถึง และมีการปล่อยข่าวว่ารัฐบาลชุดนี้จะอยู่ได้6 เดือนวันนี้เราจึงขอยืนยันว่ารัฐบาลทำงานมาแค่20 วันยังมีผลงานมากกว่าน่าจะมากกว่ารัฐบาลในอภิสิทธิ์2 ปีกว่าๆเพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้ผม บอกว่าไม่ได้6 เดือนไม่วิกฤตหรอกครับ6 เดือนเนี่ยจะสร้างความสุข ให้กับพี่น้องประชาชนจะแก้ปัญหาให้อย่างเป็นลักษณะแบบบูรณาการ